สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hope TV Southeast Asia ข้อคิดสำหรับเยาวชน หนูนางสาวธนิชาวัฒนสุนทรค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็อยากจะขอประกาศในหน้าที่นี่เลยว่าซีซั่น1ของเราก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ โดยซีซั่นแรกของเรามีคลิปวิดีโอทั้งหมดอยู่ 15 คลิปค่ะ และก็ได้จบลงไปแล้ว และในคลิปนี้ก็ขอประกาศอย่างเป็นทางการเลยว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ของซีซั่นที่2ค่ะ และนี่ก็คือ EP แรกนะคะ ซึ่งหัวข้อในวันนี้ก็มีชื่อเรื่องว่า New Start นั่นเองค่ะ New Start คืออะไร New Start คือคำจากภาษาอังกฤษค่ะ New แปลว่าใหม่ Start แปลว่าเริ่ม เมื่อนำสองคำนี้มารวมกันก็จะมีความหมายว่าการเริ่มต้นใหม่นั่นเองค่ะ แล้วเราจะเริ่มต้นใหม่อะไรกันล่ะคะ พวกเราอยากจะขอเชิญชวนทุกคนค่ะ ให้มาเริ่มต้นใหม่ในการดูแลสุขภาพนั่นเองค่ะ มีสุภาษิตจีนได้กล่าวไว้ว่า ไม่เห็นโลงศพ ไม่หลั่งน้ำตาค่ะ คนเรานะคะ มักจะสำนึกผิดและเสียใจในสิ่งที่สายเกินแก้แล้วนั่นเองค่ะ เช่นเดียวกับสุขภาพนะคะ เพราะฉะนั้นสุขภาพดีเป็นลาภอันประเสริฐนะคะ เราควรจะให้ความสำคัญในการดูแลสุขภาพให้มากๆค่ะ เพราะฉะนั้นพวกเราก็เลยอยากจะนำข้อคิดความรู้ดีๆของ New Start หลักการดูแลสุขภาพ 8 อมาแบ่งปันให้กับทุกคนค่ะ และในคลิปนี้เราจะพูดถึงออ่างตัวแรกค่ะ ออ่างตัวแรกของเราคือออาหารธรรมชาติ Nutrition นั่นเองค่ะ การเลือกอาหารที่ดีเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะเราจะต้องได้รับสารอาหารที่หลากหลายและครบทางโภชนาการนั่นเองค่ะ พืชผักผลไม้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ พืชตระกูลถั่ว ข้าวกล้อง และน้ำผลไม้ต่างๆ เป็นสิ่งที่มีวิตามินและเกลือแร่ รวมถึงกากใยที่ร่างกายต้องการนั่นเองค่ะ เมื่อเรารับประทานสิ่งเหล่านี้นะคะ จะทำให้ร่างกายของเราห่างจากโรคต่างๆค่ะ โรคอ้วนก็เช่นเดียวกัน รวมถึงการขับถ่ายก็จะขับถ่ายได้สะดวกนะคะ เพราะเราได้กากใยจากอาหารเหล่านี้นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นทุกคนอย่ามองข้ามเรื่องการเลือกอาหารเลยนะคะ มีคำกล่าวได้กล่าวไว้ว่า ใจเป็นนาย กายเป็นบ่าวนะคะ การที่เราตามใจตัวเองในการรับประทานสิ่งต่างๆ ก็ไม่ได้มีผลดีเสมอไป เพราะฉะนั้นเราควรฉลาดในการที่จะเลือกสิ่งต่างๆ อย่างระมัดระวังนะคะ การมีสุขภาพที่ดียิ่งเป็นสิ่งที่ดี และจิตใจที่มีสุขภาพดีและสดใสก็เป็นสิ่งที่ดีเช่นกันค่ะ และวันนี้เตยก็มีข้อพระคัมภีร์ดีๆ จะมาแบ่งปันให้กับทุกคนค่ะ ข้อพระคัมภีร์อยู่ในปฐมกาลบทที่1ข้อที่29ได้กล่าวไว้ว่าดูเถิดเราให้พืชที่มีเมล็ดทั้งหมดซึ่งมีอยู่ทั่วผืนแผ่นดินและต้นไม้ทุกชนิดที่มีเมล็ดในผลของมันเป็นอาหารของเจ้าค่ะก็เป็นข้อพระคัมภีร์ที่ดีมากเลยและแน่นอนพระเจ้าได้มอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเรานะคะเป็นพวกผักผลไม้เพราะฉะนั้นจงรับประทานให้มากขึ้นเพื่อที่จะมีสุขภาพที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ EP ต่อไปของเรานะคะก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ New Start ออ่างตัวที่2ค่ะก็มารอรับชมกันนะคะว่าจะเป็นเรื่องราวแบบไหนวันนี้ Hope TV Southeast Asia ขอขอบคุณค่ะ